สวัสดีครับผม พบกับผม เอ เค เอ Legend นะครับผม โอ้โห วันนี้ก็มากับเพลงของน้อง MILLI นะครับผม น้อง MILLI ช่วงนี้คือมาแรงมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ทำเกี่ยวกับแบบเพลงในไทยต่างประเทศ หรือว่าผลงานโชว์ ผลงานต่างๆที่แบบทำมา มีแต่แบบทำแล้วเป็นกระแสทั้งนั้นเลย ยิ่งล่าสุดนี่แบบมีกระแสที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับน้อง MILLI ต้องติดตามดูนะ ว่าเป็นกระแสอะไรแต่แบบ อืม ถ้าผมพูดไอ้สไตล์อย่างเงี้ย ต้องมีคนรู้บ้างแหละ อ่า โอเค นอกเรื่องละ เพลงน้อง MILLI เพลง สิบเจ็ด นาที อือหือ เอาว่าผมชอบผลงานน้องเขามากนะ ทำเพลงอะไรมาก็แบบก็ดีอะ ทำเพลงอะไรมาก็มัน ทำอะไรก็ปัง สุดปัง ปังปังปี้อะ เออ เพลงนี้ผมว่ายังไงก็ต้องปังอีกแน่นอนนะครับผม เพราะผลงานเขาชนโดดเด่นมากๆ ทำอะไรก็แบบเด่นอะ ยังไงก็ปังอะ โอ้โห เพลงสุดปังนี่มันทำให้ทุกอย่างปังจริงๆนะ ก็เลยแบบปังยาวเลยตลอดปีและตลอดชาติ ปังจะไปถึงต่างประเทศเลยอะไรอย่างนี้ เพลงนี้ก็เลยแบบ อ่ะ สักหน่อยวะ มาแล้วน้อง MILLI จัดไปเลยดีกว่าโอ้โห ไฟแดงโลกไหนวะน่ะ หกร้อยกว่าวิ โอ้โห ไม่หลับคารถกันเลยเหรอ
หนึ่งนาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทส่ง notification แป๊บหนึ่ง บอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัสสี่นาทีทำไมมันนานจังห้านาทีลุกขึ้นไปกินน้ำวิ่งรอบบ้านก็ยังนึกถึงเธอเจ็ดนาทีมองนาฬิกาเพลอเพ้อถึงเธอทำไมน่ารักจัง มันยังไม่ถึงเวลาตอบสิบนาทีร้องเพลงจนหอบสิบเอ็ดนาที อยากคุยด้วยเลยเว้ยสิบสามนาทีอ่ะโอเค อีกสี่นาทีอ่ะโอเคสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดฉันจะตอบอีกใน
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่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 ง
สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
ที่จริง ฉันเองชอบเธอ มากเหลือเกินจะทน แต่ฉันเองก็กลัว เธอจะไม่คิดเหมือนกัน ก็เราต้องเป็นแบบนี้
เฮ้ย เด็กขายพวงมาลัยโคตรแนว
มองตาแดงทุกที แล้วเมื่อไรจะได้คุย ก็เล่นตอบช้าแบบนี้ เล่นหายไปนานทุกที ก็คงรอกันต่อไป หนึ่ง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 
สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน สิบเจ็ดนาทีที่ทรมาน ไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
ที่เป็นแบบนี้
ก็เป็นเพราะเธอกับฉันเราต้องกันทำให้ชัดเจ
ที่ทำแบบนี้
น แต่สุดท้ายก็เป็นฉันที่ต้องช้ำเอง
แต่ฉันยังรอ
สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ
โอ
เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน
้ อ่า <laughs>
สิบเจ็ดนาทีที่ทรมาน ไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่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 ง
สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน สิบเจ็ดนาทีที่ทรมาน ไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ สิบเจ็ดนาทีที่ฉัน
โอ้โห เป็นไง เจ๋งเจ๋งเจ๋งแต่ก็อย่างที่บอกจะเจ๋งขนาดไหน ต้องไปติดตามกันที่ชำแหละเพลงนะครับ แล้วจะรู้ว่าเพลงนี้มันเจ๋งขนาดไหน แล้วมาดูว่าผมจะชอบขนาดไหน แต่ดูจากหน้าก็น่าจะรู้แล้วว่าชอบเหมือนกัน แต่จะชอบขนาดไหนก็ต้องไปดูที่ชำแหละเพลงกันครับ จัดไป